จะเป็นอย่างไรเมื่อมีคู่เลข 6886 ในเบอร์มือถือ
ฝากกดติดตาม กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ซิมลัคกี้นัมเบอร์
คู่เลข 6886 คู่เลขแห่งความลุ่มหลงมัวเมา มักจะมีเรื่องเสียเงินเสียทองและปัญหาความรัก คู่เลขนี้มักจะทำอะไรที่ไม่ค่อยถูกต้องทำนองคลองธรรมสักเท่าไหร่ มีเงินเท่าไหร่ก็กล้ากินกล้าใช้กล้าจ่ายกล้าเที่ยว โดยเฉพาะเวลากลางคืน งานกลางคืน เที่ยวกลางคืน จะชอบทางนี้เป็นอย่างมาก คู่เลขนี้เจ้าของเบอร์ เมื่อมีเงินเข้ามาเท่าไหร่ ก็จะหาเรื่องใช้เงินได้อย่างง่ายดาย เข้ามือซ้ายจ่ายมือขวา ถึงแม้ว่าจะเป็นคนที่เอาตัวรอดได้ แต่เมื่อใช้เงินมากใช้เงินคล่องเกินไป มันก็จะเป็นคู่เลขที่ได้ไม่คุ้มเสีย คู่เลขนี้มีเสน่ห์เย้ายวน ดึงดูดเพศตรงข้าม และก็มีเพื่อนเยอะ ชอบเที่ยวพากันเที่ยว ลักษณะนิสัยจะคล้ายๆกัน คู่นี้จะหลงแสงสี สังคม งานกลางคืน
กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ซิมลัคกี้นัมเบอร์ ฝากกดติดตาม กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ซิมลัคกี้นัมเบอร์